สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2565 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีตุลนะคะ คนลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์ของเขาคือดาวศุกร์ค่ะดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในราศีกันเนี่ยนะคะ ช่วงที่อยู่ในราศีกันเนี่ยนะคะก็จะเป็นช่วงที่พลังชีวิตของคนลัคนาราศีตุลค่อนข้างอ่อนแอคือทำอะไรก็ไม่ค่อยมีไฟอะนะคะเดี๋ยวก็มีเป็นพักๆกระตือรือร้นเป็นพักๆอาจจะเหนื่อยอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเหนื่อยๆเนี่ยนะคะท้อแท้บ้างแล้วก็อาจจะเขาเรียกว่าทำอะไรก็ไม่ค่อยราบรื่นด้วยนะคะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยนะคะอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยนะคะแล้วก็ยังได้มาตรฐานเป็นนิจอีกเนี่ยนะคะแต่เมื่อดาวศุกร์ย้ายนะคะดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลกุมลัคนาแล้วก็เป็นเกษตรด้วยเนี่ยนะคะ ย้ายในวันที่ 21 ตุลาคม เวลา 6:29 น.ช่วงนั้นเนี่ยนะคะพลังชีวิตจะเข้มแข็ง พอพลังชีวิตเราเข้มแข็งเนี่ยเราทำอะไรเราก็จะเกิดผลสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าจะเกิดผลสำเร็จได้ในช่วงไหนนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นพูดก่อนว่า ดาวศุกร์เนี่ยที่เขาย้ายมาเนี่ยนะคะเขาก็จะย้ายมาในช่วงวันที่ 21 เนี่ยซึ่งมีดาวย้ายมาก่อนก็คือดาวอาทิตย์นะคะย้ายวันที่ 18 ตุลา เมื่อดาวศุกร์เจอดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวคู่สมพล ก็มีความ มีการเกื้อหนุนเกื้อกูลกัน แล้ว ดาวพุธเนี่ยนะคะจะย้ายวันที่ 23 ก็จะมีการเกื้อกูลกันเพิ่มอีกเนี่ยนะคะก็ส่งผลดีนะคะตอนอยู่ในราศีกันเนี่ยนะคะถึงแม้จะอยู่ในเรือนวินาศแต่ก็มีดาว พุธแล้วก็มีดาวอาทิตย์เกื้อกูลอยู่นะคะก็ยังไม่ได้เสียแบบ 100% นะคะแล้วก็มีดาวพฤหัสเล็งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะก็ยังมีพลังชีวิตที่ถึงแม้จะอ่อนแอไปบ้างแต่ก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือและเกื้อกูลอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการงานกัน การงานของเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ช่วงที่เห็นเด่นชัดเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ น่าจะเป็นช่วงที่ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ เข้ามากลุ่มลัคนาดาวศุกร์กลุ่มเนี่ยก็คือพลังชีวิตเราเข้มแข็งแล้วแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์แล้วเนี่ยนะคะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวแห่งเจ้าเรือนลาภะเข้ามากลุ่มลัคนาก็ เกิดผลสำเร็จละทำอะไรเกิดความราบรื่นเกิดความสมหวังละ แล้วก็ยังเป็นช่วงจังหวะที่ดาวพุธด้วยนะคะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเข้ามากลุ่มลัคนาด้วยเพราะฉะนั้น เอาวิเคราะห์แบบง่ายๆก็คือช่วงที่งานเด่นงานเกิดผลสำเร็จเนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ เริ่มดาวอาทิตย์เข้ามากลุ่มลักแล้วนะคะดาวอาทิตย์เข้ามาก็จะเข้าตั้งแต่วันที่18ตุลาไป เวลา 10:32 น.แล้วก็ตามด้วยดาวศุกร์นะคะเข้ามากลุ่มลักอีกในวันที่21ตุลาเวลา 6:29 น.และดาวพุธเข้ามาวันที่23ตุลา เวลา 13:02 น.อันนั้นนะคะจะเริ่มเด่นชัดเลยว่าทำอะไรเกิดความราบรื่นเกิดความสมหวังเกิดคนช่วยเหลือเกิดคนเกื้อกูลมากขึ้นนั่นเองนะคะในจังหวะชีวิตก็ถ้าเราดูแล้วก็หลังวันที่18เป็นต้นไปก็น่าจะเริ่มดีขึ้นพัฒนาขึ้นนั่นเองนะคะทีนี้เรามาวิเคราะห์เรื่องการเงินกัน ดาวเจ้าเรือนการเงินของคนลัคนาราศีตุลคือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยนะคะตอนอยู่ในราศีพฤษเนี่ยนะคะอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะคะไม่ค่อยให้ได้ผลดีเท่าที่ควรแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นประด้วยนะคะ ก็อยู่ในเรือนเสียด้วยเพราะฉะนั้นคาดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยดีแต่เมื่อดาวอังคารย้ายอังคารเขาจะย้ายวันที่3ตุลาคมเนี่ยนะคะ ในเวลา 2:03 น.ก็ตี 2เนี่ยนะคะก็ช่วงนั้นเนี่ยนะคะการเงินเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะเกิดผลสำเร็จมากขึ้นเพราะว่าย้ายเข้าสู่เรือนสุภะนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินมาก่อนเนี่ยนะคะหรือว่าติดติดขัดขัดบ้างแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะก็จะเกิดความสำเร็จหรือว่าดีขึ้นนะคะดีขึ้นระดับหนึ่งเนี่ยนะคะอยู่ในช่วงหลังวันที่3ตุลาไปนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองเห็น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการเงินก็อาจจะแบบ เดี๋ยวก็คล่องตัวบ้างไม่คล่องตัวบ้างเนี่ยนะคะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยนะคะเขาจะมีการโคจรแบบพักองศาเหมือนกันเนี่ยนะคะ ช่วงที่พักองศาบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนะคะก็ดูแล้วก็อยู่ในเรือนที่ดีอยู่ในเรือนสุภะก็จะมีการพัฒนาต่อยอดได้ดีอยู่นะคะและอีกทั้งเนี่ยดวงชะตา ของคนลัคนาราศีตุลเนี่ยในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งเนี่ยนะคะโดยเฉพาะหลังวันที่21ตุลาไปดาวศุกร์เป็นเกษตรเนี่ยนะคะก็น่าจะดีขึ้นนะคะทุกๆด้านทีนี้ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ ดาวดวงเดียวกันเลยค่ะกับดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยนะคะก็คือดาวอังคารเนี่ยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ถ้าจะดีขึ้น ก็หลังวันที่3ตุลาคมไป ดาวอังคารย้ายเข้าสู่เรือนสุภะนั่นเองนะคะก็คาดหวังเกี่ยวกับความรักความสมหวังเนี่ยเกี่ยวกับความรักก็จะดีหลัง วันที่ 3 ตุลาเริ่มเห็นว่ามีการพัฒนาการต่อยอดที่ดี แต่ถ้าจะดียิ่งยิ่งขึ้นก็ช่วงดาวศุกร์เข้ามาย้ายกลุ่มรักเนี่ยนะคะก็คือหลังวันที่ 21 ตุลาคมไป ความรักก็จะเริ่มราบรื่นขึ้นดีขึ้นนั่นเองนะคะก็นี้เป็นสิ่งที่มองเห็นนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วกับคำทำนาย แนวทางในการใช้ชีวิตในเดือนตุลาคม 2565 นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังการใช้ชีวิตก็อย่าประมาทมีสติเยอะๆนะคะอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ